สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สี่ กับ ห้า นะครับผม ฟันสี่นะครับผม สำหรับตัวเด่นไม่มานะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ดแปดสอง กับ หกเจ็ด เป็นล่างนะครับผม ชุด สาม ตัวบนนะครับผม เข้าเต็มๆนะครับผม สำหรับชุดบินนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ เจ็ดแปดสอง ออก เจ็ดสองแปด ออก เจ็ดแปดสอง นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่ง สำหรับเลขในตารางนะครับผม วันที่หนึ่งจะมี หกหนึ่งเจ็ดสองห้าแปด นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่หก สายวิ่งรูดนะครับผม หกกับห้า ชอบก็ค่อยตามนะผม เป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับหกนะครับผม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ และก็หกแปดนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก และก็ห้าเจ็ดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมสองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็หกหก สำหรับสามตัวนะครับผม สองห้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด สองหกสาม หกห้าแปด สำหรับชุดวินนะครับผมคือสองหนึ่งแปดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่หกวิ่งรูดห้านะครับผม สำหรับหกนะครับผมมีหก สี่ หก แปด หก สอง สำหรับห้านะครับผมห้า เจ็ด ห้า หก และก็ห้า สี่ เบิ้ลสี่ สี่กับห้า ห้านะครับผม สามตัวจะมีสอง หนึ่ง แปด สี่ ห้า เจ็ด และก็หก ห้า แปดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ